เก่งและกล้าหาญมากๆเลยค่ะสองฮีโร่ตัวน้อยกระโดดน้ำช่วยหญิงตกน้ำสะพานกรุงเทพคนแรกนะคะชื่อเด็กชายธนพัฒน์บุญเกิดแล้วก็คนที่สองเด็กชายประกรณ์จันเสนค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะน้องทั้งสองคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์คนกระโดดสะพานกรุงเทพค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องทั้งสองคนกำลังตกปลาอยู่ด้านบนสะพานค่ะแต่ว่าเบ็ดของน้องเนี่ยดันไปเกี่ยวติดสิ่งของค่ะเลยพากันเดินลงไปใต้สะพานค่ะเพื่อที่จะไปปลดเบ็ดปรากฏว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกลงมาดังตุ้มค่ะแล้วก็เห็นว่ามีคนเนี่ยกระโดดลงมาจากสะพานจึงรีบว่ายน้ำไปช่วยเหลือดึงแขนผู้หญิงคนนั้นเข้าฝั่งระยะทางเนี่ยก็ประมาณห้าสิบเมตรค่ะน้องเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่อยากตุยแล้วพอช่วยขึ้นฝั่งได้เนี่ยก็ช่วยกันโทรขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็แจ้งญาติฝ่ายหญิงสาวเนี่ยก็มีอาการหมดแรงค่ะแล้วก็บอกว่าไม่อยากตุยแล้วแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แล้วน้องๆเนี่ยก็คอยช่วยปลอบใจค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงได้รับแจ้งเหตุว่ามีหญิงสาวทำร้ายตัวเองด้วยการกระโดดลงสะพานกรุงเทพฝั่งพระนครจึงเดินทางไปตรวจสอบพบหญิงสาวรายนี้อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะกลุ่มเด็กนักเรียนวัยประถมศึกษาเนี่ยได้เข้าช่วยเหลือและลากขึ้นฝั่งมาเพื่อรอรถพยาบาลค่ะทางน้องกล้าวเนี่ยก็ยังฝากบอกอีกด้วยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้อีกถ้าผมไม่อยู่ตรงนั้นแล้วใครจะมาช่วย